รียงตัวเลย
ฮะ
โอ้โห
เอาไหมล่ะจัดเลยไหมล่ะจัดได้เลยนะ
เขาบอกว่ามาเลยมาเลยอ่า
จัดได้เลยนะ จัดได้เลยนะเจมีไนน์โฟร์ทลงไปฉีดกับพวกเขาได้เลยนะฮะ
เอามาดิ
ใครอยากโดนฉีดส่งเสียงมาเลย มาจัดไปเจมีไนน์โฟร์ทไปเลยฮะ นี่นะครับช่วงเวลาพิเศษแบบนี้นะฮะจะ
โอ้ยมันฉีดกันเองอยู่แล้ว
ไหนใครอยากโดนฉีดบ้างมา
เอามามา
อ่า
เชิญเลยครับ เฮ้
โทรศัพท์เก็บโทรศัพท์ดีๆนะ
โอ้โห
เฮ้ยอย่ามาขอแบ่งค่าตัวนะ หยอกหยอก One, two, three, let's go!